ลูกชายฉันว่ายน้ำเก่งตั้งแต่เด็กแล้วจะจมน้ำตายได้ยังไง ฉันว่ามันมีพิรุธ ฉันขอให้มีการตรวจศพสืบสาเหตุการตาย
ต่อให้ว่ายเก่งแค่ไหนก็คงไม่เร็วขนาดนั้น
ใช่แล้วว่ายแค่สองนาทีไปแข่งโอลิมปิกได้แล้วมั้งดังนั้นมีความเป็นไปได้แค่สองข้อ หนึ่ง เท่ากับว่ายังว่ายไม่ถึงทุ่นลูกบอลก็ว่ายย้อนกลับแล้วสอง นั่นคือปากคำของจางซินเย่มีปัญหาสามีเธอไม่ได้เกิดเหตุตรงจุดที่ว่า
ที่สำคัญเมื่อสามเดือนที่แล้วสามีของเธอเพิ่มวงเงินเป็นสามสิบล้านยังไม่ถึงหนึ่งปีก็เสียชีวิตถ้าเขาฆ่าตัวตายตามกฎบริษัทจะไม่ชดเชยให้แต่ผลชันสูตรศพบอกว่าตายเพราะอุบัติเหตุดังนั้นคงไม่มีปัญหาฉันแค่มาตรวจสอบตามหน้าที่
พี่บอกว่าเขาเพิ่มเป็นสามสิบล้านเหรอ
อือ
คุณพ่อนะ ไปอยู่บนสวรรค์รอคอยพวกเรา
ทำไมเป็นแบบนี้เป็นเพราะหนูหรือเปล่าเป็นเพราะคุณพ่อเอาตับให้หนูถึงได้จากพวกเราไปเหรอคะ
ไม่เกี่ยวกับลูกเลย คุณพ่อเกิดอุบัติเหตุ ตอนไปว่ายน้ำ
แปลว่าต่อไปหนูจะไม่ได้เจอคุณพ่อแล้ว
เด็กโง่ รู้ไหมคุณพ่ออยู่ด้วยตลอด ตรงนี้ อยู่กับฉิงฉิงตลอด
为何自安心躺于这暗火？